ข้างหน้าเรามีการต่อสู้ที่ดุเดือดอยู่ นั่นมันเจ้าทีเล็กกำลังต่อสู้กับฝูงไดโนเสาร์ เลือดมันกระฉูดเลย อู้ น่ากลัวจริง พลังมันรุนแรงมาก ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meow BB วันนี้เราก็อยู่กันใน ARK GENESIS สอง พี่เหมียวก็หอมาไกลมาก จะพาทุกคนไปสำรวจหลังภูเขาหินอันนี้กัน ทำไมมันสูงแล้วก็ชันขนาดนี้ แต่เราต้องหอบขึ้นไปชาร์จพลังก่อน ฮึบ ยังไม่ถึงยอดเขาอีกนิดเดียว ตรงนี้เราน่าจะลงได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเท้าไปกันหรือวิ่งไป ชาร์จพลัง พุ่งไปข้างหน้าเลย เร็วดีนะ วิ่งต่อ โอ้โห มันมีกี่ภูเขากันนะเนี่ย อุ้ย สองภูเขาซ้อนกันเลยเหรอ จะลึกลับไปไหน มีทางลงไปข้างล่างด้วยอะ ขอขึ้นที่สูงก่อน ตอนนี้เราก็มาอยู่จุดสูงสุดของภูเขาหินแล้ว เฮ้ย ข้างล่าง เหมือนมีอะไรสู้กันอยู่เลยอะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน พุ่งไป ว้าว เบรกไม่อยู่ เฮ้ย โอ้โห ใกล้เกินไปแล้ว ว้าว ทุกคน เราเจอหนึ่งไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยถูกบันทึกไว้บนโลกใบนี้เมื่อช่วง หกสิบแปดถึงหกสิบห้า ล้านปีก่อน มันคือเจ้าทีเล็ก มันโดนไดโนเสาร์รุมใหญ่เลย อุ้ย โห มันน่ากลัวมากเลยอะ แค่มันคำราม พื้นที่สั่นไปหมด เลือดมันกระฉูดเลยอะ เฮ้ย มันวิ่งมาทางนี้แล้ว ว้าว ยิงยาสลบไป นี่ไง โอ้โห ตายเลยเหรอ สงสัยมันจะต่อสู้จนเลือดมันแทบจะหมดแล้วนะ พอเรายิงยาสลบไปมันก็ตายเลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โดนยาสลบไปเต็มๆ เจ้าไทราโคลิโอ อุ้ย เจ้าแรปเตอร์อยากจะแจ๊ะ เอานี่ไปซะ แมงป่องอีกหนึ่งตัว นี่ไง เงาตายกันหมดเลยอะไรแค่ยิงยาสลบ ดีนะเจ้าตัวนี้มันไม่ตาย เจ้าไทราโคลิโอ ดูบาดแผลดีเต็มตัวเลยอะ คงได้มาตอนสู้กับเจ้าทีเล็ก ไม่ได้เจ้าทีเล็กได้เจ้าตัวนี้ก็ยังดี เจ้าตัวนี้มีความพิเศษของมันก็คือมันมีพละกำลังในการกัดที่มหาศาล แล้วก็รุนแรงที่สุดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่กินเนื้อ ความสามารถของมันเนี่ย มันสามารถล่าสัตว์ที่ตัวใหญ่กว่ามันได้หลายเท่า ขาและแขนแข็งแรงเป็นพิเศษ กรงเล็บก็คล้ายแมวที่ยืดหดได้ มันมีกรงเล็บที่เป็นตะขอขนาดมหึมาตรงนิ้วโป้ง อาจจะทำให้มันสามารถปีนต้นไม้ได้ด้วย คุณสมบัติครบเหมาะกับจะเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่เหมียว เผื่อว่าเราขี่บนหลังมันแล้วเอามันปีนต้นไม้ได้ คราวนี้ก็จะไม่มีไดโนเสาร์หรือสัตว์มาโจมตีเราได้แล้ว เจ๋งแฮะแบบนี้ อีกนานเลยนะดูแล้วกว่ามันจะฟื้น เราคงต้องใส่นาโคเบอร์รี่แล้วแหละ การมันฟื้นระหว่างนี้ ใส่ไปเลยเพราะว่าพี่เหมียวไม่มียาสลบแล้วอะ ลูกดอกยาสลบ เราต้องเก็บไว้จับสัตว์อื่นเหลือแค่ไม่ถึงสิบดอก แถวนี้มีแร่เหล็กเยอะเลยนะ ต่างจากตรงที่พี่เหมียวมามากอะ สำรวจก่อน ไม่น่าจะมีอะไรมาจู่โจมแล้วแล้วแหละ เฮ้ย มองเห็นไกลๆ ข้างหน้าเรามันไดโนเสาร์หรือเปล่าน่ะ มีไอสีแดงขึ้นด้วย เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เหาะไปกันเลยจ้า ตื่นเต้นตื่นเต้น ทำไมมันยืนนิ่งแบบนั้นอะ เข้าไปแบบไม่ให้มันรู้ตัว โอ้โห ยิงไม่ถึง เฮ้ย เหมือนจะโดนแล้วนะเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ล้มแล้ว เหลืออีกตัวนึงลุยเข้าไปต่อ นี่แน่ เฮ้ย ทำไมไม่จู่โจม อ้าว ตายซะแล้ว ลุงนี้น่าจะเอากระบองตีมัน มันจะได้สลบ มันคือเจ้าอัลโลซอรัส เป็นไดโนเสาร์นักล่าก่อนยุคเจ้าทีเล็ก แต่ตัวเล็กกว่า เฮ้ย ฝูงไดวูฟมาจากไหน เฮ้ย ไปมัน ไม่ไหว ไม่ไหว มากี่ตัวกันละเนี่ย มาเป็นแก๊งเลย ฝูงหมาป่าไดวูฟ มันน่าจะออกล่าแล้วได้กินเลือด มาพร้อมบ้าอีกต่างหาก นี่แน่ แทงเข้าไป เอาหอกไปกินซะแก นี่ เฮ้ย เกือบไปแล้ว คิดสภาพถ้าพี่เหมียวเหาะไม่ได้ คงเสร็จพวกมันไปแล้วแหละ โดนโจมตีทีเลือดครึ่งหลอดเลย เดี๋ยวรีบกลับไปก่อน ไม่รู้ว่ามีพวกมันอยู่อีกหรือเปล่า เพราะว่ามันอาจจะเล็งเจ้าอัลโลซอรัสอยู่ ไม่ได้ไม่ได้ เสียลูกดอกยาสลบไปตั้งเยอะ พี่เหมียวจะจับมันมาเป็นเพื่อน ซากมันนอนเกยกันแบบนี้ จะจับมันยังไงล่ะเนี่ย ใส่เนื้อไปก่อนแล้วกัน ข้ามไปฝั่งหนึ่ง จะ taming มันยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขึ้นปุ่ม โอเคขึ้นมาแล้ว เมื่อกี้แวบๆ นี่แหละ ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ เสียงลมหายใจแบบนี้ เดี๋ยวก่อนให้เนื้อ เราต้องไปเก็บนาโคเบอรี่ก่อน เพราะตอนนี้ในตัวไม่มีเลย ได้มาแล้ว ก็ใส่ไว้กันมันฟื้นระหว่างเรา taming กระเป๋าหนักอีกต่างหาก โอเคเรียบร้อย ระหว่างนี้เราก็รออย่างเดียว เราก็มาทิ้งของที่ไม่จำเป็นกันเถอะ มีอะไรบ้าง ทิ้งไฟเบอร์แล้วก็พวกขนสัตว์ไปเลยเดี๋ยวหาใหม่เอา ตอนนี้พี่เหมียวก็จับไดโนเสาร์ได้สองตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะตามหาจับไดโนเสาร์กันต่อ ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วแฮะ ยิ่งค่ำยิ่งอันตราย เย่เย่เย่มันฟื้นแล้ว ตั้งชื่อว่าเจ้าทูแล้วกัน มา มานี่ อยากเห็นตอนมันออกล่าเหยื่อแล้วสิ เจ้าอัลโลซอรัสจะใช้กะโหลกฟาดลงบนตัวเหยื่อคล้ายขวานที่จามลงบนไม้เลย เพราะว่ากะโหลกมันสามารถรับแรงกระแทกได้มาก ขากรรไกรมันก็อ้ากว้างได้ เก้าสิบสอง องศา มันอ้ากว้างได้ขนาดไหนเนี่ย เราต้องรอดู ฟันมันก็เหมือนใบเลื่อย มานี่ตามฉันมา เดี๋ยวเราจะพาแกไปหาเพื่อน จำทางไม่ได้แล้ว โอ้ย นั่นไงอยู่นั่น ฮึบ วิ่งเข้าไปเลย แค่ขอโทษที่ให้รอนานนะ ฉันไปหาเพื่อนมาให้แกอยู่ โอ้โห หน้าแกบาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ตาจะดุไปไหน ดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่คือเนื้อเจ้าทีเล็กที่แกฉีกกระชากมาใช่ไหม อัพเลเวลให้มันก่อน อัพเลือดให้เยอะเลย อือหือ น้ำลายกระเด็นโดนหน้าฉันเต็มไปหมด เอามาแค่บางส่วนพอ กระเป๋าเต็ม ทิ้งไปเลยไหนไม่ใช้ มืดแล้วอะ กระเป๋าก็หนัก ตามมาเราต้องหาที่ซ่อนและ หรือไม่ก็ที่พัก จะพาเจ้าพวกนี้ข้ามเขาไปได้ไหมเนี่ย ไม่น่าได้ทุกคน เดี๋ยวทิ้งของไปก่อนหนัก ตามมาตามมาดูซิว่ามันปีนได้ถึงขนาดไหน แย่แล้ว มันน่าจะข้ามเขาไม่ได้ทุกคน มันคงขึ้นมาได้เท่านี้แหละ ข้างนอกก็เหมือนมีการต่อสู้อะไรกันก็ไม่รู้เกิดขึ้น เราคงต้องย้ายถิ่นฐานมาอยู่หลังภูเขาหินแล้วแหละ เดี๋ยวดูแผนที่แป๊บ โอเค ไปไปไปตามมาเร็ว ระหว่างวิ่งเราก็มีแสงออกจากเท้าด้วย เริ่มเช้าแล้ว อุ้ย เจ้านี่หนีมาไม่ให้สู้ไม่เสียงตกใจหมด คนยิ่งกลัวๆอยู่นะ ต้องมาอยู่ในพื้นที่ที่อันตราย เราจะเอาชีวิตรอดหลังภูเขาหินนี้ได้ไหมเนี่ยทุกคน อัพเลเวลให้มันก่อน โอ้โห เลอใส่หน้าเราอีก ไปตรงไหนดีอะ มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยนะ มีแต่หมอก ตัวอะไรไม่รู้วิ่งอยู่ข้างหน้า จิงโจ้ ตรงนี้มีดอกไม้สวยด้วยอะ หรือเราจะสร้างบ้านตรงนี้ดี ตั้งหลักก่อนแฮะ เอาละ เดี๋ยวฉันจะพาพวกแกไปฟาร์มตามมา เริ่มที่เจ้าตัวนี้ก่อนแล้วกัน สเตโกซอรัสเล็ก หรือสเตโกซอรัสโรบอท เอากับบองไปกินเอาไม่โดด นี่ไง ที่เหลือก็ปล่อยให้เจ้าลูกน้องเราจัดการ หืม เลือดกระฉูดจริงๆดูดิ ดูเจ้าไทราโคลิโอมันกัดเลือดกระฉูดเหมือนเจ้าทีเล็กโดนเลยอะ เลือดไหลไม่หยุดแล้ว นั่นไงไม่เหลือแม้แต่ซาก เก่งมาก เราก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันกินเนื้อก่อน ฝนกำลังตกเลยเวลานี้ เลือดแกเท่าไหร่เนี่ย พออัพเสร็จก็ประมาณพันห้ากับพันหก เราจะไปไหนกันต่อดี เดี๋ยวไปหาไดโนเสาร์ตัวใหญ่ให้พวกมันฟาร์มดีกว่า เลเวลน่าจะขึ้นเร็ว จะขึ้นไปบนเนินเขาหรือว่าอยู่ข้างล่างดี เฮ้ย นั่นข้างหน้า เราเจอไดโนเสาร์หายากแล้ว มันน่าจะเป็นอัลฟาแรปเตอร์ มันมีไอสีแดงรอบตัว แต่พี่เหมียวขอไปเสี่ยงอันตรายคนเดียวแล้วกัน เฮ้ยไม่ต้องตามมาอยู่นี่แหละ เตรียมธนูยาสลบ เข้าไปใกล้ๆมัน เล็ง โหมันเร็วมากเลยอะ อยู่เฉยๆสิเจ้าแรปเตอร์ นี่ไงไม่โดนหูมันเห็นเราแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราสู้ระยะประชิดมันน่าจะยาก มันโจมตีเราใหญ่เลยเดี๋ยว เราลองอยู่บนต้นไม้โจมตีมันดูไม่รู้จะได้หรือเปล่า หาตรงที่เราน่าจะยืนได้โอเคเรายืนได้แล้วอย่างนี้ก็แจ๋ว หามุมยิงมันก่อนอุ้ยตาลายหมดแล้ว <laughs> โอ้โหมันวิ่งแบบตามองไม่ทันเลยจ้า เอ้ยโดนไปดอกนึงเต็มๆนี่ไงอีกดอกนึง เฮ้ยเหยียบบนหัวมันเลย ดูหน้าตามันดิดุร้ายสุดๆอ้าวลูกดอกยาสลบหมดแล้ว งั้นก็ต้องงัดกระบองมาสู้มันนี่ไงฟาดเข้าไปมาหนึ่งหนึ่งตัวตัวเอ้ยไม่ไหวแล้วทุกคนโหมันโจมตีรุนแรงเลือดครึ่งหลอด ไม่ไหวแล้วจ้า มันแค่เลเวลแปด สามารถโจมตีพี่เหมียวที่เลเวลร้อย up มันจะโหดไปไหนเนี่ยแก หาที่พักก่อน รีเลือดแป๊บ โอ้ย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  หมดแรงแล้วจ้าเลือดเกือบหมดเกือบตายอะ กระดูกหักไหมเนี่ยไม่หัก รีบกินก่อนเลย มันตามมายันเนี่ย ยังไม่ไปไหนความหวังในการจับมันมาเป็นพวกเท่ากับศูนย์เพราะว่าลูกดอกยาสลบเราหมด เหลือแต่ลูกธนูธรรมดาสิบหกดอกเราคงต้องแลกกับมันแล้วแหละใครจะตายใครจะอยู่ ลองธนูดูถ้าไม่ได้ผลคงต้องเปลี่ยนอาวุธ มา นี่ไงเอาไปโอ้โหมันไม่สะเทือนเลย เดี๋ยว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 อู้อู้อุ้ย เล็งหัวมันนี่จัดการมาเรียบร้อยเข้ากลางเหม่งพอดีเลยตาย เป็นห่วงเจ้าพวกนั้นแล้วสิไม่รู้ว่าจะมีสัตว์อันตรายอะไรไปโจมตีหรือเปล่าสปีดเลย ยังอยู่ดียังอยู่ดี ท้องเราก็เริ่มหิวแล้วอะหลังจากใช้พลังงานไปเยอะ วันนี้เหมียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากให้เหมียวทำอะไรก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ